นิทานชาดกเรื่อง ห้ามพระดื่มสุรา ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่โฆสิตาราม เมืองโกสัมพี ทรงปรารภพระสาคตะเถระเรื่องดื่มสุรา เรื่องมีอยู่ว่า หลังจำพรรษาที่เมืองสาวัตถีแล้ว พระพุทธองค์พร้อมพระภิกษุสงฆ์ มีพระสาคตะเถระเป็นพระอุปัฏฐาก ได้จาริกไปจนถึงภัททวติกานิคม ถึงแม้พวกชาวบ้านที่เห็นแล้วพากันมากราบทูลไม่ให้เสด็จไปท่าอัมพะ เพราะอัมพติทกนาคมีพิษร้าย จะทำอันตรายก็ตาม ก็ทำเป็นเหมือนไม่ได้ยินถ้อยคำของคนเหล่านั้น เสด็จเข้าไปปูลาดหญ้านั่งขัดสมาธิอยู่ในที่อยู่ของนาคนั้น ส่วนพระสาคตะเถระเข้าไปใกล้อาสมนาคแล้วปูลาดหญ้านั่งขัดสมาธิอยู่ใกล้ๆนาคนั้น นาคได้แสดงฤทธิ์บังหนควันและทำให้ไฟลุกไม่ขึ้น พระเถระก็ทำเช่นนั้นเหมือนกัน ได้ปราบนาคให้หมดฤทธิ์ตั้งอยู่ในศีลในเวลาชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น รุ่งเช้าพระพุทธองค์และพระสงฆ์สาวกได้เข้าไปในเมืองโกสัมพี เรื่องราวที่พระสาคตะเถระปราบนาคได้แพร่กระจายไปทั่วเมือง ฝูงชนชาวเมืองโกสัมพีทำการต้อนรับพระพุทธองค์ แล้วไปไหว้พระสาคตะเถระพร้อมกับปวารณาว่า ถ้าพระเถระต้องการอะไรที่หาได้ยากจงบอกจะจัดถวาย พระเถระกลับนั่งนิ่งเสียไม่พูดว่าอะไร แต่พวกภิกษุหัวดื้อฉับพักคี พากันบอกฝูงชนว่า โยมสุราสีแดงดุจเท้านกพิราบสีบรรพชิตหาได้ยาก และเป็นของชอบใจของพระเถระด้วย ชาวเมืองได้นิมนต์พระพุทธองค์พร้อมพระสงฆ์สาวกฉันในวันพรุ่งนี้ ในตอนเช้าชาวเมืองต่างก็พากันจัดเตรียมสุราสีแดงดุจเท้านกพิราบไว้ถวายพระเถระทุกเรือน พระเถระดื่มสุราแล้วเมา เดินไปล้มลงที่ประตูเมือง นอนบ่นพร่ำเพ้ออยู่ เมื่อพระพุทธองค์ฉันเสร็จได้เสด็จกลับ พบพระเถระนอนอยู่เช่นนั้น จึงรับสั่งให้ประคองพระเถระ นอนหันศีรษะไปทางพระบาทของพระองค์ พระเถระกลับนอนเหยียดเท้าไปทางพระพักตร์ของพระพุทธองค์ พระองค์จึงทรงตรัสโทษของการดื่มสุราว่า พระสาคตะเคยเคารพในเรา บัดนี้ไม่มีแล้ว เคยเป็นผู้มีความสามารถปราบพญานาคได้ บัดนี้ไม่มีแรงที่จะปราบแม้กระทั่งงูปลา ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดที่ดื่มแล้วปราศจากความจำได้หมายรู้ สิ่งนั้นภิกษุไม่ควรดื่ม แล้วทรงบัญญัติสิกขาบทว่าเป็นปาจิตตีย์เพราะดื่มสุราเมรัย ในตอนเย็นพวกภิกษุประชุมกันในธรรมสภา พูดถึงโทษของการดื่มสุรา พระพุทธองค์ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในกรุงพาราณสี แคว้นกาสี มีฤาษีอยู่ประมาณห้าร้อยตนได้อภิญญาและสมาบัติ อาศัยอยู่ในป่าหิมวันตะ ครั้นถึงฤดูฝนจึงอำลาอาจารย์เพื่อเข้าเมืองถิ่นที่อยู่ของมนุษย์ ทำให้ประชาชนและพระราชาเลื่อมใส แล้วพักอยู่ในพระราชอุทยาน ต่อมาวันหนึ่งในเมืองพาราณสี มีเทศกาลดื่มสุรา พระราชาดำริว่าพวกบรรพชิตหาสุราได้ยาก จึงรับสั่งให้ถวายสุราอย่างดีเป็นอันมากแก่ฤาษี พวกฤาษีดื่มสุราแล้วเมา บางพวกลุกขึ้นฟ้อนรำ บางพวกขับร้องจนหลับไป พอส่างเมาพากันตื่นขึ้นมาเห็นอาการอันแปลกของพวกตน ก็เสียใจว่าไม่ควรทำ จึงพากันกลับไปหาอาจารย์เล่าเรื่องนั้นให้แก่อาจารย์ฟังว่า พวกกระผมได้พากันดื่ม ได้พากันฟ้อนรำ พากันขับร้องแล้วก็พากันร้องไห้ เพราะดื่มสุราที่ทำให้สัญญาวิบัติ เห็นดีแต่ที่มิได้กลายเป็นลิงไปเสียเลย อาจารย์ได้สอนว่า ธรรมดานรชนที่เหินห่างจากการอยู่ร่วมกับกูย่อมเป็นเช่นนี้ได้ทั้งนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โทษของการดื่มสุราเป็นเหตุให้คนทำในสิ่งที่ไม่กล้าทำได้